อาเซียนแหแตกฟุ้งฮือเลยครับผม <laughs> ดูท่านผู้ชม แตกฟุ้งฮือครับผม เจอรังต่อ <laughs> อยู่บนหัว <laughs> เมื่อกี้ความกันเซลซะเลยเสียงดังนะครับ อุ๊ยตับเดินมาเจอ รังต่อบนหัวนะครับผมเงียบกริบเลยตอนนี้
เวียนมองเวียน เออนี่จูนี่
<laughs> อุ้ยพี่น้อง
เนี่ย
เดี๋ยว
โตโตเก่ามันอยู่ตรงนี้
ดูครับจะมองเห็นหรือเปล่าครับผมนู่นครับ เออนี่พี่น้องนู่นนู่น
แต่โตเก่าไอ้มือ เยอะเวียบ้านคือ
เตะเตะลุยมือลังเจ๊บังบาลอเมเด
นู่นพี่น้อง นู่นอยู่ลึกข้างในครับผม
แต่บางคุยแจ้งแจ้งเรียบร้อยเตรียมตัวได้ลงน้ำกันแน่นอน
นู่น อยู่ลึกข้างในนู่นนะครับผม รังโตนะครับโตหัวเสือนะครับผม <laughs> อุ้ยอุ้ยซ้ำ
เนี่ยโตเก่าเวียนี่นี่นะ
นู่นนู่นพี่น้อง
วางเลย
เออ
โตเก่าไปนะ
อันนี้อันนี้รังเก่าครับผม
รังเก่านี่
รังใหม่อยู่บนหัว
เออ
นี่รังเก่า
นี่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 คืออ้อยเจอนี่มือนู้มีเรียหลังเท่านั้น้หูมีเรียหลัง
โอ นู่นครับ
โบนัสกี่วันจะนำด้าน
เออ
นู่นอยู่บนหัวนะครับ นู่นครับตะคุ่มตะคุ่มอยู่นะครับผม
เอ๊ะรู้รู้ลัง
โอ้ยมันมาอยู่ด้วยแล้วไปแล้วกลัว ตังไม่นู่นไม่นู่น